วันนี้นะครับก็จะเอาพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อสว่างอุตโรนะครับเป็นเหรียญปลอดภัยนะครับมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับว่า มีบล็อกไหนบ้างนะครับอันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งนะเหรียญปลอดภัยเนี่ยมีเป็น10 บล็อกนะครับมีเป็น10บล็อกแต่ละบล็อกราคาไม่เท่ากันผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ละบล็อกราคาไม่เท่ากันแล้วก็พี่ๆบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเหรียญปลอดภัยเนี่ยต้องมีราคาหลักแสนทั้งหมดนะครับบางเหรียญอาจจะ ไม่ทันหลวงพ่อก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็บางเหรียญเนี่ยเขากินตับกันเยอะเพราะว่าเหรียญเนี่ยมีหลายบล็อกนะครับทำให้เราจำลำบากนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอามาให้พี่ๆได้ชมกันก็คือเหรียญปลอดภัยนะครับคร่าวๆนะครับวันนี้ได้มาทั้งหมด4บล็อกนะครับ4บล็อกมีบล็อกอะไรบ้างราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ บล็อกทรงผมนะครับนี่เห็นไหมหลวงพ่อจะมีผมนะครับนี่เห็นไหมมีผมนะครับนี่เขาเรียกว่าบล็อกทรงผมนะครับ นี่แบบนี้นะครับถ้าบล็อกเศียรโล้นนะครับเห็นไหมหลวงพ่อจะไม่มีผมเลยนะครับนี่จะเขียนว่าที่ระลึกปลอดภัยเหมือนกันนะครับที่ระลึกปลอดภัยเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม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 นี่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  นี่นะครับเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญทรงผมนะครับเหรียญทรงผมก็จะแยกย่อยออกไปอีกนะครับเป็น2บล็อกอีกนะครับมีอแตกนะครับนี่คำว่าอุตโรเนี่ยเห็นไหมมีเส้นขีดออกมาอย่างนี้นะครับมีเส้นขีดแบบนี้นะครับมีเส้นขีดออกมาแบบนี้นะครับทะลุออ่างมาเลยนะครับมาหาจุดเลยนะครับมาหาจุดเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับเป็น บล็อกอแตกนะครับนี่แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ เศียรโล้นนะครับเศียรโล้นจะแยกปีกย่อยไปอีกนะครับเป็นเศียรโล้นสายฝนโล้นตื้นนะครับอันนี้โล้นตื้นอันนี้โล้นลึกนะครับวิธีการสังเกตดูโล้นลึกนะครับนี่พี่ๆส่องมาใบหน้าหลวงพ่อแล้ว นี่แบบนี้นะครับคมชัดลึกนะครับจะลึกกว่าเหรียญบล็อกตื้นนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับนี่มันจะมีตรงนี้จะมีตรงนี้จะมีตรงนี้นี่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  มีเส้นขีด3เส้นตรงนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้2เส้น3เส้นนี่นะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะเดี๋ยว ชี้ให้ดูแป๊บนึง ตรงนี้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 นี่ตรงนี้นะครับที่ตรงปลายตรงปลาย ตรงปลายที่ไม้ชี้ผมนี่นะครับตรงนี้นะนี่เห็นไหมเป็นคลื่นๆเนี่ยเห็นไหมนี่เป็นคลื่นๆตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าโลนลึกนะครับโลนลึกนะครับ ต้องตะแคงส่องนะต้องตะแคงส่องนะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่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 เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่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  นี่นะครับโลนลึกนะครับนี่เขาเรียกว่าโลนลึกนะครับไฟไม่ค่อยแจ่มนะ เดี๋ยว 2-3 วันนี้แจ่มแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นโล้นตื้นนี่อ่ะแยกเห็นอีกแล้วเห็นไหมแยกอีกแล้วนะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับโล้นตื้นนี่จะเป็นบล็อกสายฝนแบบนี้นะครับ พื้นเหรียญจะเป็นสายฝนเลยปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่เห็นไหมเต็มเลยนะครับ แต่องค์พระเนี่ย จะเป็นผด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 แบบนี้นะครับ นี่จะเป็นผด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 แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะไม่มีนะครับ จะไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมจะไม่มีสามขีดตรงนี้นะครับ เห็นไหมบล็อกโล้นตื้นกับโล้นลึก ก็แยกออกมาอีกนะครับโล้นตื้นแยกอีกแล้วโล้นตื้นแยกอีกแล้วมีโล้นตื้นนะครับ สายฝนหูขีดนะครับ จะมีหูขีดไปหาคำว่าที่ระลึกตรงนี้นะครับ แต่เหรียญนี้เป็นสายฝนนะครับ เป็นบล็อกสายฝนธรรมดานะครับ นี่ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แยกเยอะมากนะครับ แยกเยอะมากนะครับ ต่อมา จะเป็นเหรียญบล็อก3บล็อก3ก็แยกกันอีก แยกยังไงนะครับบล็อก3แยกยังไง บล็อก3ก็จะเป็นบล็อกเรียบแบบนี้นะครับนี่อย่างที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่เหรียญนี้เป็นบล็อกเรียบนะครับ เป็นบล็อกเรียบนี่บล็อกเรียบบล็อกเรียบ ถ้าหากเป็นสายฝน นี่จะมีเส้นตรงนี้เลย จะมีเส้นตรงนี้เลยตั้งแต่ปอปลาเนี่ยขีดผ่าน ข้างๆคำว่าที่ระลึกมาเนี่ยแบบชัดๆ อันนี้เห็นแค่เรือนๆเนี่ยเป็นบล็อกเรียบนะครับ แบบชัดๆเลย ชัดๆเลยเป็นเส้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 นเลยนะครับ เป็นบล็อกสายฝนนะครับ อีกบล็อกหนึ่งนะครับ ก็จะมีขี้กากตรงนี้นะครับ เป็นขี้กากตรงนี้เขาเรียกว่าบล็อก3บ่ากากนะครับบล็อก3บ่ากากนะครับนี่บล็อก1นี่นะบล็อก3บล็อก3พิมพ์เรียบบล็อก3สายฝนบล็อก3บ่ากากแยกกันไปอีกนะครับ พิมพ์เรียบมีราคาหลักหมื่นนะครับ มีราคาหลักหลายๆหมื่นนะครับนี่พิมพ์เรียบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับทรงผมมีราคากัน 3,000 ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ความสวยไม่สวยอยู่ที่มือขายอยู่ที่ชั่วโมงนะครับนี่ 2,500 บาทถึง 3,500 ถึง 4,000 อยู่ที่บล็อก ที่แยกอ๋อแตกไม่แตกด้วย แล้วก็อยู่ที่มือขายด้วยนะครับ ส่วนผมก็รับเช่านะครับ รับเช่านะครับ 2,000 2,500 3,000 อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ อยู่ที่เวทพระด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเศียรล้นลึกนะครับ ชั่วโมงที่แล้วขายได้ 6,000 นะครับ ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณ 4,500 5,000 นะครับ อยู่ที่ความสวยในราคาขายนะ อันนี้ผมพูดถึงราคาขายนะครับ นี่ สายฝน เศียรล้นตื้น สายฝน บล็อกธรรมดากับหูขีดเนี่ยราคาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็อยู่เรทราวๆ 4,000 บวกลบนะครับ 4,000 บวกลบนะครับนี่ก็ส่วนนี้ผมก็เอามาให้พี่ๆได้ชมกันโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวยังมี บล็อกหน้าผากกว้าง หน้าผากกว้างทองแดง หน้าผากกว้างชุบนิกเกิลนะครับ แล้วก็ บล็อก3บากากที่ยังไม่เอามานะบล็อก3บากาก บล็อก3สายฝนนะครับแล้วก็มี บ่าแตกต่อขีดบ่าแตกสั้นบ่าแตกยาว เยอะนะครับเยอะนะครับถ้าผมมีโอกาสได้เช่ามาครบทุกบล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่ได้ชมกันนะครับส่วนบล็อกที่แพงเลยก็จะมีบล็อก1/1เหรียญจะไม่ชุบนิกเกิลนะครับเหรียญจะไม่ชุบนิกเกิลแล้วก็จะมีปอขีดตรงนี้นะครับส่วน บล็อก2นะครับจะสระอะคำว่าที่ระลึกเนี่ยจะไม่ค่อยติดนะครับถ้าพี่ๆมีโอกาสนะครับลองไปเลื่อนดูโหแต่ลึกมากนะตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปนะครับน่าจะลึกมากบล็อก2นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ จะบอกราคาแพงเท่ากันหมดทุกเหรียญมันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าหากมีเนี่ยเอาราคาความเป็นจริงนะครับเอาราคาความเป็นจริงนะครับนี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าหากพี่ๆมีพระเครื่องนะครับหลวงพ่อสว่างอุตโรนะครับผมยินดีรับเช่าทุกบล็อก ที่ทันหลวงพ่อนะครับทุกรุ่นที่ทันหลวงพ่อนะครับเอาราคาปัจจุบันนะครับมาคุยกันแล้วถ่ายรูปพร้อมเบอร์โทรมานะครับเดี๋ยวผมตอบกลับองค์ไหนที่ผมสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ